ก็ส่งรูปมาแล้วผมขัดใจอ่ะแล้วผมแบบเออผมมีคุณแม่องค์นึง
อืม <laughs>
ผมมีคุณแม่แล้วก็องค์นึงเนี่ยที่ผมนะจริงๆผมไม่ได้อยากจะปล่อย
อืม ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าเออมันคงถึงเวลาแล้วล่ะเพราะว่าคุณแม่คงเลือกเขาพระเลือกเจ้าของนะครับผมบอกไว้ก่อน
อืม ครับ เพราะตอนแรกอะคุยกันว่าจะไม่ไม่ได้เช่าเขาด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนเขาได้พระสวยมาก็อยากให้พระสวยอยู่กับเขาแล้วเหมือนเขาเคยบอกว่าเขาจะให้แฟนพี่เขาเอาไว้ห้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยบอกว่าพี่ไม่เป็นไรพระผมไม่เอาก็ได้เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ฟรีผมไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอพี่พอเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพระเลือกเจ้าของเราก็เลยอ่ะโอเค
อืม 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 อืมครับ อืม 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 เลือกเจ้าของจริงๆ
ที่สำคัญเขาใจดีมากเขาให้ผ่อนด้วย
<laughs> ถูกต้อง เอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องอย่างนี้นะต้องช่วยกันเพราะว่าเออจริงๆผมมาเช่าพระผมก็ผ่อนนะผมก็ไม่ได้ซื้อเต็มๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเออ
สรุปผมผ่อนทีนึงปุ๊บผมบินเลย
ผม อันนี้กี่ปีนะซันผ่อนกี่ปี
ฮะ
<laughs> พระพระไม่กี่หมื่นบาทผ่อนเป็นปี
กี่ กี่ปี พี่บอกว่าเดือนละเท่าไหร่เดือนละห้าพันหก
เอ้ย โอ้ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยออกรายการแล้วก็มา